Walk in เกาะสีชังงบ ห้าร้อย บาท แบบไปกลับ เราเดินทางกันมาแบบรถส่วนตัวนะคะ ก่อนที่จะข้ามไปเกาะสีชัง เราก็จะนำรถส่วนตัวนะคะ มาจอดที่เกาะลอย ที่เกาะลอยเขาจะให้เราจอดรถได้ฟรีทั้งหมดเลยนะคะ พื้นที่ตรงไหนว่างเพื่อนๆสามารถจอดได้เลย บรรยากาศตอนเช้าที่เกาะลอยคือดีมาก เราเดินทางมาถึงเกาะลอยประมาณเจ็ดโมงเช้านิดๆ เรามาถึงเช้าขนาดนี้รถยังเยอะแล้วนะทุกคน จอดรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินไปขึ้นเรือกัน วันนี้มีผู้ร่วมชะตากรรมสี่ชีวิต เดินไกลนิดนึงเพราะว่าที่จอดรถเต็ม และตอนนี้เราก็เดินใกล้ถึงที่ขายตั๋วแล้ว มาเช้าขนาดนี้ยังไม่ทันเรือรอบแรกเลย ค่าโดยสารเรือจะอยู่ที่คนละ หกสิบ บาท เรือเขาจะออกเป็นรอบๆนะคะ รายละเอียดในตั๋วเลย แนะนำว่าให้พกเงินสดมากันนะคะ ที่นี่เขาไม่รับโอน ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราไปเลือกที่นั่งกันดีกว่า ถ้าเรามาถึงเร็วเราก็จะได้เลือกที่นั่งได้ ส่วนชั้นบนก็มีนะคะ แต่ว่าเราเลือกนั่งชั้นล่าง ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีก็ถึงเกาะสีชังแล้ว มาถึงเกาะสีชังแล้วเราก็เลือกมอเตอร์ไซค์ในการเดินทางนะคะ คันละ สองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมน้ำมันเต็มถัง ถ้าหากใครที่ขับรถไม่เป็น หรือว่าไม่รู้ทางก็มีรถบริการด้วยนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าสกายแล็บสี่ล้อ ถ้าอยากได้อารมณ์แบบชิลๆแนะนำให้ขับมอเตอร์ไซค์นะคะ จุดชมวิวที่นี่คือดีมาก บรรยากาศดีสุดๆ มีที่ถ่ายรูปได้หลายจุดมาก ไม่ว่าจะเป็นข้างล่างหรือด้านบน เก็บภาพเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อ เราอาจจะไปไม่ครบทุกที่นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ทาง และตอนนี้เราก็มาถึงหาดถ้ำพังกันแล้ว และเป็นอีกหาดที่มีจุดถ่ายรูปได้หลายจุด สายคอนเทนต์สายเซลฟี่ห้ามพลาดเลยนะคะ น้ำทะเลที่หาดนี้คือใสจริง คนส่วนใหญ่ชอบมาเล่นน้ำที่นี่กัน ใครที่ชอบพายเรือก็มีให้บริการด้วยนะคะ และที่นี่ก็คือถ้ำทะลุ เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราถ่ายรูปนานมาก และทางเดินลงก็น่ากลัวอยู่นะ สาวๆ คนไหนที่เตรียมชุดมาเยอะ อยู่ข้างล่างก็มีห้องเต็นท์ให้บริการในการเปลี่ยนชุด ขอเก็บภาพมุมสูงสักหนึ่งช็อตก่อนเดินลง สาวๆ คนไหนที่ใส่รองเท้าสูงมาต้องระวังด้วยนะคะ คือด้านล่างมันสวยมากจริงๆนะทุกคน ดูจากคิวก็รู้ จากทางลงทุลักทุเลขนาดไหนสาวๆ ยังต้องมา เขาบอกว่าถ้ามาไม่มีรูปตรงนี้ถือว่าไม่ได้มา จริงไม่จริงไม่รู้ แต่ที่รู้ๆเราได้รูปแล้ว มีสวยบ้างไม่สวยบ้าง เพราะว่ากดดันคนรอต่อคิวถ่ายเยอะมาก และก็มากันต่อที่สะพานอัสดาง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีจุดถ่ายรูปได้หลายจุด หรือว่าใครมีแผนอยากถ่ายพรีวิดดิ้งตรงนี้ก็เหมาะเลยนะ เราอาจจะเก็บภาพมาไม่ครบทุกจุด เพราะว่าเราไม่ได้จองที่พัก และเรือรอบสุดท้ายก็หมดหกโมงเย็น ไว้มีวันเยอะๆ และโอกาสดีๆ จะกลับมาอีกครั้ง และค่าใช้จ่ายที่อยู่บนเกาะก็มีตามนี้ เพื่อนๆ พี่ๆ คนไหนที่เคยไปแล้วมาแชร์กันได้นะว่าหมดคนละเท่าไหร่ บ๊ายบายนะสีชังแล้วฉันจะกลับมาใหม่